สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับฟิลลิปพิชิตการลงทุนนะคะ ประจำสัปดาห์ในครั้งนี้เราขอมอง outlook ออกไปเป็น สอง สัปดาห์ข้างหน้านะคะ เนื่องจากเอ่อเข้าสู่ช่วงเดือนสุดท้ายปลายปีนะคะ ก็มักจะมีวันหยุดหรือเทศกาลต่างๆเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเอ่อในช่วง สอง สัปดาห์ข้างหน้าก็จะมีวันหยุดขั้นกลางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาในวันที่ ห้า ธันวาคมนะคะ หรือว่าวันรัฐธรรมนูญวันที่ สิบ ธันวาคมนะคะ ก็ก็จะเป็นวันหยุดขั้นกลางนะคะ ก็ทำให้ตลาดเนี่ยอาจจะมีมูลค่าการซื้อขายที่ดูเบาบางลงในบางช่วงนะคะสำหรับ outlook ที่เรามองในรอบนี้ก็คงจะเป็นระหว่างวันที่ สาม จนถึงวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนะคะ ในมุมมองของเราเนี่ยคาดว่าตลาดที่ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงในช่วงปลายวีคสุดท้ายของเดือนพฤศจิกายนเนี่ยทำ new high ใหม่นะคะสำหรับในรอบ สิบหก ปีนะคะแล้วก็ในรอบปีนี้ด้วยนะคะที่ระดับประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า สิบหก จุดแถวๆนี้นะคะก็มองว่าขยับมาค่อนข้างไกลนะคะในขณะที่ factor ต่างๆที่แวดล้อมตลาดเนี่ยก็ยังมีความไม่แน่นอนอยู่ค่อนข้างสูงนะคะเพราะฉะนั้นเรามองว่า factor โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากภายนอกที่มีความไม่แน่นอนอยู่เยอะเนี่ยจะเป็นตัวสร้างความปั่นป่วนให้กับตลาดนะคะ ก็น่าจะมีความผันผวนมากขึ้น upside เรามองยังค่อนข้างจำกัดนะคะเรามองแนวต้านอยู่เพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ จุดนะคะในส่วนของแนวรับเนี่ยมองที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ จุดนะคะปัจจัยที่เราให้น้ำหนักมากที่สุดในตอนนี้ก็คงจะเป็นปัจจัยเรื่องของเอ่อการจัดการของสภาคองเกรสของสหรัฐนะคะที่กำลังอยู่ในระหว่างการเจรจาเพื่อที่จะบรรลุข้อตกลงในเรื่องเกี่ยวกับการตัดลดงบประมาณของสหรัฐนะคะรวมไปถึงเรื่องการจัดการเกี่ยวกับมาตรการภาษีที่กำลังจะหมดอายุลงในสิ้นปีนี้นะคะกรอบระยะเวลาค่อนข้างชัดเจนว่าจะต้องดำเนินการบรรลุข้อตกลงให้ได้ภายในสิ้นปีนะคะซึ่งในระหว่างทางเนี่ยการในเรื่องของการเจรจาที่ยังมีความไม่แน่นอนอยู่มากความเห็นของบุคคลหลายๆฝ่ายที่ออกมาให้ความเห็นในแต่ละวันเนี่ยก็ค่อนข้างจะส่งผลกระทบต่อตลาดนะคะคือถ้าออกมาให้ความเห็นในเชิงบวกว่ามีความคืบหน้าไปในทางที่ดีตลาดก็มักจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ในทางกลับกันถ้า มีคอมเมนต์ออกมาว่าความคืบหน้าค่อนข้างน้อยหรือว่า วี่แววของการเจรจาตกลงได้ภายในกำหนดเนี่ยอาจจะดูน้อยลงตรงนี้ก็จะทำความกังวลให้กับตลาดแล้วก็ดัชนีมีการปรับตัวลดลงได้นะคะเพราะฉะนั้นเป็น factor ที่เราให้น้ำหนักมากที่สุดตอนนี้นะคะเรื่องการจัดการกับตัวภาวะ ตัวหน้าผาทางด้านการคลังของสหรัฐนะคะว่าจะหลีกเลี่ยงได้หรือไม่นะคะส่วนปัจจัยรองลงมานะคะก็ยังมาจากภายนอกเหมือนกันนะคะยังคงเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาวิกฤตหนี้ของทางด้านยุโรปนะคะถึงแม้ว่าในเรื่องของกรีซเนี่ย จะผ่านพ้นไปได้เปราะหนึ่งแล้วนะคะเรื่องของการให้เงินช่วยเหลือนะคะในทรานส์ต่อไปแต่ว่าเรื่องของการดำเนินการหรือว่าแม้แต่มุมมองที่มีในอนาคตเกี่ยวกับปัญหาเรื่องของ ประเทศอื่นๆนะคะที่อยู่ใน กลุ่มสหภาพยุโรปเองเนี่ยก็คิดว่ายังไม่ถึงจุดสิ้นสุดนะคะก็คงจะเป็น factor ที่น่าจะจับตามองนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการประชุมตัวผู้นำ อี ยู นะคะ ยี่สิบเจ็ด ประเทศนะคะในในรอบ ในวันที่ สิบสาม ธันวาคมนะคะก็น่าจะเป็น factor ที่นักลงทุนให้ความสนใจนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นส่วนทางฝั่งสหรัฐนะคะขอกลับไปนิดนึงในเรื่องของ factor ที่สำคัญที่อาจจะเกิดขึ้นในระหว่างทางก็จะมีการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ครั้งสุดท้ายนะคะของปีนะคะจะมีขึ้นในระหว่างวันที่ สิบสอง กับ สิบสาม ธันวาคมเช่นเดียวกันนะคะก็จะมีการ make decision เกี่ยวกับ interest rate เข้ามาในวันที่ สิบสาม นะคะเรายังไม่ได้ มองว่าน่าจะมีการขยับนะคะแต่ที่สำคัญน่าน่าจะเป็นเรื่องของ outlook มากกว่านะคะว่าเฟดมีมุมมองต่อเรื่องของภาพเศรษฐกิจของสหรัฐอย่างไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งการประเมินเรื่องผลกระทบที่จะเกิดขึ้นหากเกิดภาวะทางด้านการคลังนะคะว่าเฟดมีความวิตกกังวลมากน้อยแค่ไหนนะคะในในเรื่องของ fiscal cliff นะคะก็น่าจะเป็น factor ที่นักลงทุนให้ความสนใจอยู่นะคะส่วนปัจจัยภายในของเราเองเนี่ยเรื่องของประเด็นทางด้านการเมืองในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนก็ผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างดีนะคะทั้งเรื่องของการชุมนุมแล้วก็ในเรื่องของการอภิปรายนะคะแต่ว่าในช่วงต้นเดือนธันวาคมเนี่ยก็จะยังคงมีความวนเวียนเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองอยู่นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงวันรัฐธรรมนูญนะคะซึ่งปกติก็จะถูกใช้เป็นสัญลักษณ์นะคะในการเรียกชุมนุมของกลุ่มต่างๆอยู่แล้วนะคะในในครั้งนี้ก็น่าจะเป็นที่จับตามากขึ้นนะคะว่าจะมีการชุมนุมใดๆเกิดขึ้นหรือไม่แล้วก็จะเป็นการชุมนุมของทั้งสองฝ่ายหรือไม่นะคะตรงนี้ก็น่าจะเป็นการเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองภายในที่ที่น่าจะดูร้อนแรงขึ้นในช่วงระยะเวลาดังกล่าวนะคะนักลงทุนก็ควรจะต้องจับตาเพิ่มเติมนะคะ ส่วน ธีมการลงทุนนะคะในช่วงสองสัปดาห์ข้างหน้าเนื่องจากเป็นช่วงเดือนสุดท้ายก่อนปลายปีนะคะเป็นช่วงของเทศกาลเฉลิมฉลองนะคะเรายังคงเน้นการเลือกหุ้นรายตัวโดยเน้นธีมเกี่ยวกับการใช้จ่ายปลายปีนะคะหรือว่าหุ้นที่ เป็น selective เข้ามานะคะเป็นหุ้นเฉพาะเจาะจงบาง sector ที่มีอีเวนต์สำคัญเกิดขึ้นอย่างเช่นกลุ่ม auto นะคะที่เราค่อนข้างชอบว่าอยู่ในช่วงของการจัดงานมอเตอร์โชว์นะคะก็งานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้เนี่ยจะมีขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สิบ ธันวาคมนะคะเราก็ค่อนข้างชอบอยู่แล้วนะคะสำหรับกลุ่มยานยนต์ที่ได้รับอานิสงส์จากการฟื้นตัวของอุตสาหกรรมค่อนข้างดีนะคะทั้งในเรื่องของ pent-up demand ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงต้นปีรวมไปจนถึงการขยายกำลังการผลิตที่มีต่อเนื่องนะคะซึ่งจะส่งผลให้แนวโน้มของผลประกอบการของทางด้านกลุ่มยานยนต์เนี่ยดีต่อเนื่องไปจนถึงปีหน้านะคะหุ้น top pick ที่เราเลือกมาครั้งนี้มีสามตัวนะคะ ตัวแรกที่สุดแน่นอนที่สุดก็คืออยู่ในกลุ่มยานยนต์นะคะ เราแนะนำต่อเนื่องจากสัปดาห์ก่อนนะคะ คือตัว Aapico Hitech นะคะ ยังคงมุมมองเดิมนะคะ ต่อแนวโน้มที่ดีของผลประกอบการนะคะ จากในส่วนของ pent-up demand แล้วก็กำลังการผลิตที่เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็แนวโน้มในไตรมาสที่สี่ ซึ่งก็จะได้อานิสงส์จากตัวงานมอเตอร์โชว์ด้วยนะคะ ยอดขายรถยนต์ยอดการผลิตก็ค่อนข้างดีนะคะ เป็นไปตามเป้าหมายนะคะ แล้วก็เรายังคงคาดการณ์การเพิ่มกำลังการผลิตของค่ายรถยนต์ต่างๆ จะเข้ามาช่วยสนับสนุนแนวโน้มในปี ห้าหก ด้วยนะคะ อาทิเช่นในกลุ่ม Isuzu นะคะ แล้วก็ในกลุ่มของ Ford นะคะ ราคาพื้นฐานเรามอง ยี่สิบสี่บาทห้าสิบ นะคะ ราคาหุ้นเนี่ยมีการปรับขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วนะคะ จากคำแนะนำในสัปดาห์ก่อน แต่เรายังมองว่าน่าจะยังคงไปต่อได้มี upside อยู่พอสมควรนะคะ ก็แนะนำให้เก็งกำไรต่อสำหรับตัว Aapico Hitech นะคะ ตัวที่สองนะคะ เราแนะนำเข้ามาคือตัว Big C นะคะ อยู่ในกลุ่ม Commerce นะคะ ตัวนี้ค่อนข้างได้อานิสงส์โดยตรงจากการจับจ่ายใช้สอยในช่วงปลายปีอยู่แล้วนะคะ การมอบกระชงกระเช้านี่ก็คงจะมีกันอยู่ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะคะ ก็น่าจะมีแรงใช้จ่ายตรงนี้เข้ามานะคะ ก็เป็นฤดูกาลที่ที่ถือว่าเป็น high season ของของกลุ่มก็ว่าได้นะคะ Big C เป็นตัวหนึ่งที่เราค่อนข้างชอบนะคะ การเร่งขยายสาขาเนี่ยก็ยังคงเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็ยังใช้กระแสเงินสดของตัวเองได้อยู่ดีนะคะ ราคาพื้นฐานของ Big C นะคะ เรามอง สองบาทสิบ นะคะ เอ่อ เอ่อ โทษค่ะ เรามอง สองร้อยสิบ บาทนะคะ ก็แนะนำสำหรับการเก็งกำไรนะคะ ตัวที่สามนะคะ แนะนำเข้ามาคือการบินไทยนะคะ เอ่อ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เข้าสู่ช่วง high season ในไตรมาสที่สี่นะคะ อาจจะมีพิเศษนิดนึงสำหรับการบินไทยก็คือปีที่แล้วเนี่ยโดนผลกระทบจากภาวะน้ำท่วมไปค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นปีนี้ก็ ก็จะเห็นคาดการณ์ผลประกอบการไตรมาสที่สี่ฟื้นตัวได้โดดเด่นนะคะ นอกเหนือไปจากเรื่องของการเข้าสู่ช่วง high season แล้วนะคะ ก็ในเรื่องของ Cabin Factor เนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างดีนะคะ ในเดือนตุลาคมก็ให้ยอดที่น่าประทับใจนะคะ ยอดของการ Booking เนี่ยก็ทำได้ดีทีเดียวนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนจนถึงธันวาคมนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตลาดที่ญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งเป็นตลาดใหญ่ที่สุดของทางการบินไทยนะคะ ให้ผลตอบรับมาดีมากนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่จะขับเคลื่อนตัวผลประกอบการที่จะเห็นการฟื้นตัวที่ค่อนข้างชัดเจน ราคาหุ้นเนี่ยถือว่าค่อนข้างไม่ได้ขยับไปไหนเยอะนะคะ ราคาพื้นฐานอยู่ที่ สามสิบสี่ บาทนะคะ ตัวนี้ค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวสำหรับการเข้ามาเก็งกำไรในช่วงการเข้าสู่ high season ในไตรมาสที่สี่นะคะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นหุ้นที่เราเลือกเข้ามานะคะ นักลงทุนสามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดได้นะคะ ในบทวิเคราะห์ของเรานะคะ ในรายวันหรือว่าในส่วนของ Weekly Strategy ได้นะคะ จนกว่าจะพบกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ